มาครับ ยักกษ์ตัวที่ 3 กำลังหลับอยู่เลย ปลุกมาหลายเที่ยวแล้วเนี่ย โดนมันทุบตายหลายรอบแล้วเนี่ย ตาโบหุย เฮ้ยแม่งโหดในตัวเนี้ย ทิ้งช่วงมันก่อนเลย ชมวิวไป <laughs> มาเด้มาเด้มาเด้ เราจะขึ้นมันได้นะครับเราต้องให้มันทุบเรา ตรงกลมๆเราต้องไปยืนในตรงกลมๆนู้นล่อมันให้ทุบเหล็ก แล้วแขนมัน ด้านเนี้ยที่ถือเหมือนมีดเหมือนอะไรเนี่ย จะแตกเราถึงจะปีนขึ้นขนมันได้ ซึ่งยังไม่ได้เกาะขนมาเลยตั้งแต่เล่นมาเนี่ย แม่งโคตรโหด ขอสัมผัสขนหน่อยวะ มา ฮึบจังหวะต้องมีฮึบ โดนไหมวะ รอบนี้เป็นไง โดนไหม เอ้าไม่โดน แขนแตกแล้ว อีกที ปุ๊บ เสร็จแล้ว ปุ๊บเอ้ยเอ้ย ไปเอ้ยอุ้ย อื้อหือ มันโยกแล้วมันโยกแล้ว เดี๋ยวเราตั้งฉาก อุ้ย ถือก่ออะไรอยู่นะ ขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้ต้องขึ้นขึ้นไปพักก่อน ปึ๊บโอเคพักก่อนพักก่อน รอมาต้องอุ๊บ เอาไป สัมผัสขนมันแล้ว เฮ้ยแต่เห็นแผลอยู่พุงที่เดียวเองที่พุง เอาไงดีอะจะไปพุงมันเนี่ย เอาเป็นว่าพักนี้ก่อน แล้วโดด เกาะจอดจอดเกาะจอดเอ้ย เฮ้ย เกาะขนมันเกาะขนมันไว้ เดี๋ยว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  มันต้องมีวิธีดิ ทำไมพุงมันยังไงวะโอ้ยตรงนี้ไม่มีขนด้วยพักก่อน นี่นี่นี่ลงมาตรงนี้ลงได้ ปึ๊บ ขึ้นไปเลยดีกว่าถ้างั้น แล้วพุงค่อยลงมา ปึ๊บ ไป ได้อยู่มาไหลแล้วนะเฮ้ย เอา พักหนึ่งแป๊บโอ้ เฮ้ยนั่นไงอีกแผลเจอแล้วแขนซ้าย แต่หัวต้องมี นั่นไง อุ้ย ขออ่อน อืม หนึ่งที อีกทีวะ อือหือหือ อือหือ โอ้โหแม่งดิ้นแม่งดิ้นแม่งดิ้น โอ้ยเกาะยาแล้วแทงยังไม่ได้นะ อีกทีวะ ขออีกทีแล้วลงไปพักก่อน ตกมาเรื่องใหญ่ ฮึบโอเค โอเค ไป ไปขึ้นไปดิเออ อือหือ มันเจ็บอยู่นะดาบเราก็ยาวอยู่นะ อือ ไม่ปล่อยหรอกเว้ย เกาะแล้วไม่ปล่อยแล้ว อือหือ อือหือ เอาทุกดอก แต่ยังไม่ครึ่งหลอดเลยอ่ะ อืม อืม ไม่ต้องพักเลยละ ตายตาย เฮ้ยดีเฮ้ยไม่ตกนะพักเหนื่อยก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โหเอาวะ เอาวะ อยากอยู่ตรงนี้พอดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามา ฮึบอือหือ เอา อยากอยู่ตรงนี้พอดีเลย ตกมาโคตรบังเอิญ เจ็บพุงเหรอเจ็บพุงเหรอ เจ็บพุงเหรอ พุงหลอดเฮ้ยพุงหลอดเฮ้ย อือหือ หือ ดิ้นดีจัง เอา เออ คนละแสงเอาเลย ดิ้นไปดีดิ้นไปดีพักเหนื่อยก่อนละ โอ้อย่างนี้แม่งดีว่ะมีที่ยืน ยืนแบบเก่งๆด้วยนะฮึบ สูงไป โอ้โห เอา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 กับมันดิ อืม เอ้ย จะตายได้เลยเนี่ย ตายได้เลยนะเนี่ย เอาละ หาทางขึ้นต่อ ทางไหนจะขึ้นตัวมันได้วะ ต้องไปแขนที่เรามา เท่านั้นลือ ใช่ไหมข้างหลังได้ไหม ไม่มีช่องปีนต้องเกาะแขน อากาศโคตรยาก ก็มีทางเดียวนั่นแหละอือหือ ไป พักเหนื่อยไหมไม่พัก ไถยาวเลยไป ต้องพักก่อนปะวะลังเลเลยอย่างนี้ ไป ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ โอ้โห ไปถึงไล่จบถึงไล่จบ อือ โอ้ โห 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 เมื่อกี้เห็นแขนด้านซ้ายใช่ไหม ลงไปหาแขนก่อน ฮึบเฮ้ย เอ้ย เฮ้ย จะเดินเกือบ โอ้โห อือหือ เจ็บปวด เจ็บปวด อืม เฮ้ยตรงนี้ตายเลยเหรอ ตายเนี่ย แต่แล้วหัวหมดแล้วดิ เอา หมดแล้วด้วยความเหนื่อย ขึ้นไป เร็ว เร็ว โอ้โหต้องปีนขึ้นหัวใหม่อะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เฮีย เฮีย อีกทีเดียว โอ้โห มา มา โอ้โหไม่น่าเลย แล้วถ้าแม่งทุบกูโดนนะ ไอ้กูยิงได้ปะวะ โอ้ยปีนขึ้นไปแล้ว ยิงตายได้ปะ โอ้ยตายตายตายกูตายตาย เดินมาแล้วด้วย เฮ้ยอย่าทิ่มกันมั่วซั่ว ทุบดีกว่านะยิงได้ไหมอะ เหลือแค่นั้นน่ะเลือดอะ จุกนะเออ ไม่ลดเลย มันอยู่บนหัว เฮ้ย มา นี่ไงนี่ไง มาเหอะ เสียเวลาไปอีกห้านาที แต่ฆ่ามันได้ก็ถือว่าดี จะได้หรือเปล่าอุ้ย ตั้งละ ตั้งตรง ชิบหาย อือ ไป ไป โอ้เมื่อกี้มันหลุดตรงนี้โคตรเสียดายเลยจะถึงไหล่แม่งอยู่แล้ว ไป มึงมึง รอบนี้ อย่าให้ถึงนะ อย่าให้ถึงนะ บอกเลยมันเที่ยว แม่งอีกแค่หนึ่งจึก ทำตกเฉยไปเลย โอ้ยจ๊ดช่า โอเค ลาก่อน ปุ๊บไป ขอโทษครับ โอ้เหนื่อยอยู่นะ ตัวที่สาม เหลืออีกสิบ สิบตัวสิบเอ็ดตัว จัดมา บัง